สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อลูกพา
สวัสดีครับสวัสดีครับ เพลินกับอาหารครั้งแรกในชีวิตของลูกสาวครับผม
แม่จ๋าอยากกินมาก
ซอยจุ
ตามใจลูก EP เท่าไหร่แล้วคุณป้าจ้า EP 4แล้ว number 4
ซอยจุเนื้อเสือครับผม ซอยจุเนื้อเสือขาวเป็นแว่นของแท้ครับเสือเป็นก้อนเลยครับ สีออกมาจาก เสียวได้เลือกเอาได้ทางมีเลือกเอาได้
นี่จ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษด้วยจ้า
อันนี้สูตรขมอันนั้นสูตรเล็กน้อย
พี่น้อง
เข้ามาเข้ามา อืม
พิเศษมันนี่มีข้าวเหนียวจ้า
อืม
คนละถุงไปเลย
เอาเชิญ
หนูท้าแป้งมาเบิ่งกระจกเด้
เออแต่ผมเบิ่งกะ
น้ำบ่
น้ำเอาเชิญบอกพี่น้องเชิญ
มาจ้ะพี่น้อง มารับชมรับฟังรับเบิงก็ได้เลยจ้า มาเบิง
นี่ครับเนื้อเสือขาวๆหนูร้องด้วยเหรอ
ครั้งแรกเลยพี่น้อง บอกหันมั่งบาง
เอา
บายแล้วเด้อพี่น้อง
อืมอืม อืมไปเลย
หาสีก่อนพี่น้องหากินง่ายบ่ได้ ครั้งแรกของเฮาเด้พี่น้องถ้าสิกินง่ายบ่ได้ถ้าสิกินตะกาบ่ได้นี่พี่น้องเบิ่งดู
อืม อืม เป็นไง อืม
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 เป็นไงครับวะ อืม อร่อย เป็นไง
บางเลยเหรอ
บางแล้วนี่เอา เอ๊ะนี่เนี่ยกินรวด กินงัด ลูกปลากินไปเลย ลูกปลาใส่คำนี้พี่น้องคำนี้พี่น้องเด้อ
แซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง
เอ้ย
บ่ต้องยำกลืนเลย
ครับ ด้วยเกี๊ยวเนื้อไหลครับครับ
พี่น้องเบิ่ง เป็นจะแซ่บค่ะพี่น้อง
อืม
ข้าวของแรกพี่น้องแซ่บแซ่บกว่าวันดูเป็นหนังขึ้นมาผมใช้จุด
อืม อืมอืมอย่างนั้น ได้เลยพี่น้อง อืม อืม อืมอืม แต่ว่า
มักคักพี่น้องบอกจ้ะมักได้ได้ ถุงละ10 บาทได้บักหลายนึงพี่น้อง อุ๊ยจิ้มพริก <laughs> พี่น้อง ลองกินดูนะ
อืม
แซ่บ
แต่ว่าอืม
พี่ใจขนมเลยได้พี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวผมจักลองไปเสิร์ชเบิ่งนะ
เพิ่มเข้ามาอยู่
ขนมเลเป็นยังไง
ครับ จับปะ เอามาลาบแแบบเนื้อเสือ ครับนี่แน่รถ เนาะเพื่อนไปซื้อเขาหรอก ไปซื้อเขาอยู่ร้านเขา100ไอ้ใหญ่
เออ ทำไมเสือถึงร้องไห้
หนาว หนาว
ไม่ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเสือกินข้าวไม่ได้
ย้อนตอนเช้า
อ่ะมันไม่ได้กินข้าวมันกินแต่สัตว์
เฮ้ยลงมา สุดยอด
ขอคำยังไงพี่น้อง
ไปเขาไม่ไง
พี่น้อง
เพราะเรารู้สึกเหรอ
อู้พี่น้องเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
เอาตากล้องมาไหม นอนกันไหมเนาะ
นอนกับอันนี้นะพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
พูดอะไรพูดอะไร
ซูชิซอยจุ บวก เนี่ยก็บักแตง น้ำจิ้มหวานหวานอร่อยอร่อย
ขาว แดงแดง หัวกันทั้งเดียว แล้วก็มาต่วย
เนื้อก็ขวางมันหยำยาก
นั่นแหละเนื้อเสือ
มันชอบกินเนื้อเสือแล้วเนี่ย มันคือบะไร
แซ่บปะ
แบบบักคักเลย
อุ้ย ไปตีเอาเนื้อเต้นตุบๆอยู่พี่น้องเลย
ตุบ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 
เป็นยังปะเจ้าว่า
เด้ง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 
มันไหนอ่ะ
แล้ว
ครั้งแรก อยู่บ้านไปหากินก็บ่ได้อยู่บ้านนะ
ตากับยายไม่เหลือให้กิน
กินแล้วกูคุยยายฟัง หนูกินหลายบ้างดิ ยายอยากกินน้ำหนูได้ป่ะ
ตามาเบิ่งจากซอยจุ
เบิ่งแล้วเอาใจไว้
เอิญเอิญมาเลย
ลองพูด
ไปซื้อซอยจุให้ตาแน่ตาอยากกิน
ผมด้วยจ้ะ
หยังหลังเนาะเป็นแซ่บคัก ผู้ใดที่เบิ่งอยู่แบบว่าอดใจบ่ไหวก็ขอประทานอภัยนำเด้อพี่น้อง
ครับ
<laughs>
หยอดลูกพ่อ เนี่ย นิ่มๆ เนาะ ตากล้องมา ปากมา
แซ่บ
แซ่บบ่หนู มื้อหน้าสิลาบสู่พี่น้องอยู่ดอกครับ เลือดก็ โอ้ย เอ้า โอ้ย ว่ะ
ตากล้องกลืนน้ำลายอึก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 อยู่พี่น้อง อยากกินนำ
โถ โถ วันนี้ โถ โถ หนักเอา
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้ บ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้อง
เป็นไง
อร่อย
คืออยู่มั้ย คืออยู่บ่ เอาไว้บ่ายพ่อ หนึ่งแล้วบ่ หมูกินตอนหมดแล้ว เอาพ่อไปก่อน
กินด้วยกัน กินไม่หมดหรอก เนี่ย ข้าวเหลือบักหลายหนึ่ง
<laughs>
เบิ่งของพ่อ ของพ่อก็เหลือบักหลายเลยพี่น้อง ไป โอ้ย พี่น้อง แค้นข้าวอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็จะต้องให้ลูกสาวกินได้บัดนะครับ ครับ ตากล้อง ไปอย่างฟิล์ม ก็อย่างหรอก เอาปิดๆ ไปแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมากพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ ฝากพ่อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม
ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเด้อพี่น้อง ขอบคุณ thank you หลายๆ ทั้งฝรั่ง ทั้งคนไทย คนเขมร คนหยังก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่มารับชมรับฟังเด้อ
ครับ บ๊ายบาย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ บ๊ายบาย